สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของต้นหลิวสตอรี่นะคะ คือชีวิตประจำวันของต้นหลิวสตอรี่ก็เช้ามาทำงานเสร็จนะคะ ก็จะให้ข้าวไก่น้องๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยกำลังรอจะกินข้าวกับต้นหลิวนะคะ เนี่ย ดูเลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ให้ต้นหลิวได้ทำคลิปน้องไก่ให้ดูได้ตลอดเด้อนะคะเนาะ เพราะว่าไก่ไข่นี่คือเยอะมากๆเนี่ยนี่ไปเขารอต้นหลิวเนี่ยจะเอาข้าวให้กินนี่ เหมือนต้นหลิวยืนอยู่ตรงไหนเขาก็อยู่ด้วยนะคะ ดูกันเลยค่ะนะคะ ให้กำลังใจน้องไก่ด้วยนะคะ จะได้น้องไก่จะได้เจริญอาหารนะคะพี่จ๋า เอฟ ซี ของต้นหลิวสตอรี่นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ น้องไก่กินข้าวนะคะ ไปจ้า ว้าวแล้วก็ไป มาดูกันเลยค่ะ เอาข้าวให้น้องไก่กันเด้อ ชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือแบบ เขาต้องรอต้นหลิวเอาข้าวให้ทุกวันเลย ดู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  มาทางนี้แล้ว นี่เลยค่ะ ดูเยอะไหมน้อยไหม เยอะมากเลยนะคะ นี่คือจับไปบ้างแล้ว จับไปบ้างแล้วนะคะ นี่ก็คือแบบก็ออกมาใหม่เรื่อยๆ ออกมาใหม่เรื่อยๆนะคะ ก็เยอะมากนะคะ มีทางไก่ตีแล้วก็ไก่ ตัวเมียนะคะ ไก่ตีนี่คือจับไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าเขานอนสูงนั่นเองนะคะ กลางคืนก็ ไปจับก็จับไม่ได้นะคะ อยู่บนหลังคานู่นนะคะ ตัวเมียก็ จับไปเยอะแล้วก็นี่ก็ยังเยอะอยู่เลยนะคะ เมื่อก่อนนี้เยอะกว่านี้นะคะพี่จ๋า นี่ยังเยอะอยู่เลย ถ้าวันไหนต้นหลิวไม่เอาให้นะ เขาก็จะเดินตามนะคะ เดินตามหลัง ไปไหนไม่ได้เลยนี่คือ ให้กินแล้วก็ตีกันไม่เลิก อืม เอา ตัวเมียตีกัน ตัวผู้ห่วงตัวเมีย ดูกันเลยค่ะ นี่คือ ชีวิตประจำวันให้อาหารไก่แบบนี้นะคะ อยู่ในบ้านทำงานเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ จะได้ไปตลาดนะคะ ก็ถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดู เอาเอาดูดูตีกันแล้ว ตีกันแล้ว ต้นหลิวอยู่ที่โรงงานนะคะพี่จ๋าโรงงานนะคะโรงงาน โรงงาน ทำไก่เนื้อส่งตลาดนะคะนี่คือไก่ไทยเราเลี้ยงเราเองนะคะ ที่แรกก็มีแค่สองสามแม่นะคะแล้วก็ต่อไปก็คือเยอะแบบนี้เลยนะคะออก ออกแม่มาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ออกแม่ออกลูกอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้เมื่อก่อนนี้แบบเยอะมากแบบลายดินเลยนะคะก็จับไปบ้างแล้ว นะคะนี่ก็คือว่า เหลือน้อยแล้วนะ เหลือน้อยแล้วเนาะนี่คือไก่ตีนะคะพ่อเขานี่คือตัวละ พ่อเขาตัวสีเหลืองนู่นนะคะ ตัวละเจ็ดแปดหมื่นนะคะพ่อเขาตัวนี้นะคะเนี่ย ตัวนี้เลยนะคะ ซื้อมาทำเป็นพ่อพันธุ์นี่คือตัวแปดหมื่นนะคะเอามาทำพันธุ์เป็นไก่ตีนะคะลูกพี่เขาชอบนะคะไก่ลูกพี่นะคะ ไก่เท่าแก่นั่นเองนะคะ ต้นหลิวเป็นคนเลี้ยงนะคะ เท่าแก่ไม่ได้เลี้ยงต้นหลิวเป็นคนเลี้ยงนะคะคือเยอะมากๆเลย ให้ดูคลิปไก่นะคะวันนี้ หลายวันแล้วดูคลิปนกดูคลิปไก่บ้างเนาะ จะดูคลิปอะไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ให้ต้นหลิวได้ทำคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ของต้นหลิวนะคะได้รับชมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้ต้นหลิวสตอรี่ได้ทำคลิปได้ทุกวันนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ารับชม แล้วก็กดไลค์กดติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลย จับต้มบ้างแล้วก็มีนะคะ ต้มก็อยู่กับไก่อะไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ ไก่ที่เราเลี้ยงอะไม่ค่อยอยากจะเอามาทำอาหารนะคะ คือ เราเลี้ยงมาก็ไม่ค่อยอยากจะเอามาทำอาหารสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะจับไปให้เจ๊ขายที่ตลาดนะคะ ก็อยู่ในบ้านก็มีไก่เนื้อนะคะ ทำส่งตลาดอยู่แล้วนะคะ เราก็อยู่กับไก่ทุกวันนะคะ ก็เรื่องที่จะเอามาทำอาหารก็คือแบบน้อยมากเลย เพราะว่าอยู่กับไก่ทุกวันนั่นเองนะคะ ถ้าว่าแบบไปทานอาหารแบบอย่างอื่นไก่ เค เอฟ ซี นี่ก็คือทานได้นะคะ เพราะว่า คนอื่นเขาทำนะคะ ว่าเราเอาไก่ของเราเลี้ยงเองทำนี่ก็ไม่ค่อยจะ อยากทานสักเท่าไหร่ เราก็จะพาไปดูสวนครัวอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็มีอะไรบ้าง ติดตามไปเลยจ้า นี่ก็คือผักสวนครัวของต้นหลิวนะคะ ที่ทำเอาไว้ใช้สอยในครอบครัวเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ก็คือต้น ใบเตยเมื่อก่อนนี่ก็คืองามมากนะคะ ไม่ค่อยได้ดูแล ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าต้องการแบบทำขนมหรือว่าต้มอะ อะไรเนี่ย ใบเตยเขาเป็นยานะคะ ก็ต้องต้องการเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือเราไม่ต้องไปหาซื้อนั่นเอง นี่คือผักแพรวนะคะ ผักแพรว ผักแพรวเอาไว้ใส่ลาบใส่ก้อยนะคะ ก็คือเรามีพอ ต้องการใช้ในของของเราเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ต้องไม่ต้องไปหาซื้อนั่นเองนะคะ นี่ก็คือผักขมนะคะ ผักขมนี่ก็คือดอกเขานี่คือเอาไปต้มบำรุงสายตานะคะ ตาฝ้าตามัวตาฝ้าฟางอะไรแบบนี้ก็ให้ตาแสงสว่างได้นะคะ นี่ก็คือเป็นยานะคะ เป็นยาพื้นเมืองที่เดียวเลยนะคะ เป็นยาที่แบบเป็นยาอย่างดีเลยนะคะเนี่ย ใครเจอคลิปต้นหลิวนะคะ ถ้าเจอดอกผักขมแบบว่าธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองนะคะ ดอกแบบนี้นะคะ เด็ดเอาไปนะคะ สักหนึ่งกำมือนะคะ เอาไปต้มนะคะ คือ รักษาสายตานะคะ ฝ้ามัวฝ้าฟางอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ทานเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าทานแล้วปุ๊บปั๊บก็จะเห็นผลนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่เนาะ นี่ก็คือ ต้นเล็กนะคะกำลังจะขึ้นนะคะผักโขมนะคะ ก็มีต้นข่าด้วย ต้นข่าด้วยนะคะ ก็มีผักอะไรนะเขาเรียกอะไรนะต้นหอม นี่ต้นหอมนี่ก็คือแบบว่ารกมากเลยนะคะ อันนี้ต้นหอมนี่คือแบบรกแบบดินแห้งมากเลยนะคะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะพี่พี่จ๋านี่ต้นหอมนี่ก็คือกินได้ตลอดปีนะคะ เวลาออกดอกเขาก็จะออกดอก นี่คือไม่ได้ดูแลเลยนะคะรกเลยนะคะ ไม่ได้ดูแล รถไฟรถไฟมา นี่ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นี่ก็ของต้นหลิวนะคะปลูกเอาไว้ใช้ในครอบครัวนะคะตะไคร้นะคะ ทำครัวก็มีตะไคร้ในบ้านนะคะจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อนั่นเองนะคะเนาะสบายๆในการทำ หาอะไรเวลาต้องการใช้เล็กๆน้อยๆนะคะไม่ต้องวิ่งไปตลาดนะคะ มีใบชะพูด้วย ใบชะพูก็เวลาหน้าแล้งนะคะก็ไม่ค่อยงามพอเวลาหน้าฝนเขาก็ได้น้ำก็มีนิดนึงขึ้นมานะคะ นะคะมีตะไคร้ด้วยนะก็ ประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าเนาะไม่มีอะไรจะให้รับชมนะคะก็คือผักสวนครัวแล้วก็มีไก่บ้านนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ต้นหลิวนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ๆนะคะทุกกำลังใจนะคะที่ได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า